Take แล้วกลัวราคาวิ่งขึ้นไปอะไรเงี้ย ขายหมูแล้วไงอ่ะ บางครั้งนะคะ คิดใน worst case เลยนะคะ รายใหญ่หรือว่าเจ้ามือเนี่ย สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Mindset Investment นะคะ วันนี้ตลาดหุ้นไทยปิดนะคะ เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หยุดให้กับนักลงทุนต่างๆ นักเก็งกำไรทุกๆท่านนะคะ ได้ถอยออกมาตั้งสติแล้วก็ฝึกทำการบ้านกันใหม่ แล้วก็ไปทบทวนนะว่าในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเรานะคะผิดพลาดตรงไหนบ้าง ขาดทุนตรงไหนบ้างค่ะ แล้วก็ประจวบเหมาะกับคอนเทนต์ในวันนี้นะคะ ก็คือว่าเล่นหุ้นขาดทุนเพราะอะไรและทำไมเล่นหุ้นทีไรถึงติดดอยนะคะเหมียวก็เลยได้เรียบเรียงนะคะ เนื้อหามาอยู่ ห้า ข้อแบบคัดเน้นๆเลยนะคะ จากประสบการณ์ตรงเลยที่เป็นแมงเม่าที่แท้ทรูตอนที่เข้ามาในตลาดหุ้นแรกๆค่ะ ข้อแรกเลยนะคะก็คือว่าเงินทุนเย็นไม่พอรอไม่ได้และอยากได้กำไรมากกว่านะคะ ตรงนี้อยากจะให้ทุกคนทำความเข้าใจก่อนว่ามือใหม่อ่ะอาจจะไปอ่าบางคนอาจจะอ่านมาศึกษามาว่าเงินลงทุนเนี่ยจะต้องเป็นเงินเย็นเท่านั้นนะ และที่เป็นเนื้อแท้จริงๆอ่ะเงินเย็นหลายๆคนอ่ะเข้าใจมากน้อยแค่ไหน อันเนี้ยคือเหมียวประสบมาจริงๆเลยว่าตอนแรกเนี่ยเอามาลงทุนคิดว่าเป็นเงินเย็นแหละ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอนะคะเข้าไปปุ๊บอ่ะซื้อปุ๊บหุ้นร่วงปั๊บซื้อปุ๊บพอร์ตแดงปั๊บทนไม่ได้ อาทิตย์นึงอ๋อไม่เป็นไรสองอาทิตย์อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวก็กลับขึ้นหนึ่งเดือนอ๋อไม่เป็นไรหุ้นน่าจะร่วงลงมาสุดๆแล้วเดี๋ยวก็ rebound กลับตัวขึ้น ดันร่วงลงต่อนะคะสามเดือนก็แล้วสี่เดือนก็แล้วห้าเดือนก็แล้ว ราคาหุ้นยังอยู่ในกรอบล่างอยู่อ่ะอาจจะอยู่ในช่วงขาลงแล้วเขาลงไม่ลึกพออะไรเงี้ยเราเป็นมือใหม่เข้าไปซื้อเนี่ยแหละค่ะ เราทนเห็นพอร์ตเราแดงได้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยเหมียวบอกไว้เลยว่าเหมียวทนไม่ได้นะ เพราะยังไงใช่ไหมคะ มันเป็นแรงกดดันอีกอย่างหนึ่งมันเป็นความกดดัน เป็นความท้าทาย เป็นการ challenge ตัวเองว่าฉันศึกษามาดีแล้ว ฉันเข้ามาในตลาดหุ้นเนี่ยคือไม่ว่าจะไปเรียนมาหรือว่าไปศึกษามานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คิดว่าตัวเองเนี่ยเก่งพอแล้วอ่ะพอที่จะมาเก็งกำไรได้แล้ว แต่มันดันตรงกันข้ามค่ะ เนี่ยแหละเขาถึงบอกว่าการลงทุนมันมีความเสี่ยงนะคะ ฉะนั้นนั่นแหละค่ะ เงินทุนที่หลายๆคนบอกว่าเป็นเงินเย็นจริงๆอ่ะรอได้ไหมอ่ะอันเนี้ยบอกไว้เลยว่ารอได้หรือเปล่า เย็นมากน้อยแค่ไหนสำหรับเหมียวตอนนั้นคือเย็นไม่ได้รอไม่ได้นะคะ ข้อแรกเลยที่ทำให้ขาดทุนนะคะ ก็คือว่าเงินทุนเย็นไม่พอรอไม่ได้ค่ะ ก็เลยตัดขาดทุนออกไปนะคะ เนี่ยแหละมันเจ็บใจตรงนี้แหละค่ะทุกคน ข้อที่สองนะคะก็คือว่าเล่นหุ้นตามเพื่อนบอกข่าวบอกไลน์กลุ่มบอกกลุ่มต่างๆบอกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน โดยที่เราเป็นมือใหม่ไม่ได้เข้าไปศึกษาเลยว่าเทรนหุ้นเป็นยังไงหุ้นตัวนั้นอยู่ในกลุ่มไหนแบบไหนข่าวเป็นยังไงค่ะ ช่วงนั้นที่เขาบอกอะ ราคาหุ้นมันอาจจะดีดขึ้นมาแล้วนะคะ แต่เพื่อนอ่ะเข้าไปซื้อในช่วงต้นรอบไง แต่พอราคามันดีดขึ้นเนี่ยเขาก็พูดได้ไง เพราะว่าราคาหุ้นมันร่วงขึ้นมาแล้ว ใครจะมาบอกว่าเฮ้ยเข้าตอนนี้สิราคาหุ้นมันร่วงอะไรเงี้ย ก็ไม่มีใครจะกล้าเข้าใช่ไหมคะ อันนี้คิดเป็นเนื้อแท้จริงๆเลยนะ ถ้าเราเห็นหุ้นร่วงแล้วเพื่อนบอกให้เข้าไปซื้อหรือว่าไลน์กลุ่มบอกให้เข้าไปซื้อเนี่ย เราก็ไม่กล้าเข้าใช่ไหม เพราะเรากลัว แต่พอราคาหุ้นมันกลับตัวขึ้นมาบวกขึ้นมาเยอะแล้วเนี่ย เพื่อนบอกว่าหรือไลน์กลุ่มบอกว่าเนี่ยราคาหุ้นมันกลับตัวขึ้นมาขนาดนี้แล้ว ฉันได้เปอร์เซ็นต์เท่านู้นเท่านี้แล้ว เนี่ยแหละเป็นกับดักนะคะสำหรับมือใหม่มากๆเลยนะ ที่จะทำให้ขาดทุนแล้วก็ติดดอย เพราะว่าหุ้นที่วิ่งขึ้นมาแล้วอ่ะมันอยู่ในช่วง กลางรอบแล้วก็อาจจะท้ายรอบก็เป็นได้นะคะ หุ้นทุกตัวนะคะ ทุกคนเหมียวมองไว้เลยว่ามันมีวัฏจักรมันขึ้นได้ มันก็ร่วงได้เหมือนกันนะคะ มันลงแรงได้ มันก็วิ่งแรงได้เหมือนกันค่ะ ฉะนั้นนะคะ เราต้องศึกษาพฤติกรรมราคาหุ้นให้ดีนะคะ เข้าใจหุ้นที่เราจะไปลงทุนเนี่ยให้มากนะคะ ทุกคน ไม่ใช่ว่านั่นแหละ ตามเพื่อนบอกคนนั้นบอกข่าวบอกอะไรเงี้ย เพราะว่าข่าวหุ้นนะคะ มันก็มีทั้งเฟกแล้วก็จริง อ่า อันเนี้ยต้องสืบเสาะแสวงหากันจริงๆนะคะ เพราะว่าเราเป็นรายย่อยส่วนใหญ่ เราจะรู้ข่าวหุ้น ก็ต่อเมื่อนะคะ มันท้ายรอบแล้ว อ่ะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับข้อสองนี่แหละ ก็เลยทำให้เรานะคะ เข้าไปซื้อแล้วก็ติดดอย ติดดอยทนไม่ได้ ย้อนกลับไปข้อแรก เงินทุนเย็นไม่พอรอไม่ได้ cut loss ค่ะ ขาดตัดขาดทุนออกมา ทุนก็หายสิคะทุกคน ยิ่งเป็นคนทุนน้อยๆแบบเหมียวนะคะ นี่แหละ ทุนหายกำไรก็ไม่มีเลยค่ะ พูดบ่อยมากสำหรับการ cut loss ซึ่งเหมียวนะคะ ก็เลยถอยออกมาตั้งสติค่ะ แล้วก็มาคิดว่าถ้าเรา cut loss cut loss แบบไม่รู้จุดหมายเนี่ย ทุนหายนะ ก็เลยนะคะ มากำหนดสเปคหุ้นเลยว่าฉันจะเทรดหุ้นในดัชนีเซ็ตห้าสิบ เซ็ตร้อย เซ็ต เอช ดี เท่านั้นเป็นหุ้นพื้นฐานดี หุ้นมีปันผลนะ หุ้นกำไรโตต่อเนื่องอะไรแบบนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเราเข้าผิด cut loss ไม่ทันเนี่ย อย่างน้อยๆนะคะ รอราคาหุ้นตัวนั้นน่ะกลับตัวขึ้นมานะคะ แล้วระหว่างเขากลับตัวเนี่ย เขามีจ่ายเงินปันผลค่ะ อ่า เหมียวก็ได้เงินปันผลในส่วนนั้น แล้วก็รอให้ราคาหุ้นกลับตัวขึ้น ค่อย take profit ขายออกมานะคะ แบบเนี้ย คืออันเนี้ยเทคนิคส่วนตัวของเหมียวอาจจะไม่เหมาะกับบางคนหรืออาจจะเหมาะกับหลายๆคนก็แล้วแต่ลองไปพิจารณาดูนะคะ ถ้าหากว่าใครมีเทคนิคที่ดีๆก็มาแชร์กันได้ค่ะ แล้วต่อมานะคะ ข้อที่สามก็คือย้อนไปข้อที่สองนั่นแหละค่ะทุกคนว่าเราต้องลองเปิดใจศึกษาพฤติกรรมราคาหุ้น ยิ่งเราเป็นสายเก็งกำไรสายเทคนิคต้องศึกษาทรงกราฟให้ดีดูเทรนให้ออกนะคะ อยู่ในแนวโน้มขาขึ้นขาลงหรือว่า sideway อ่ะแบบเนี้ยต้องศึกษาให้ออกก่อนนะคะ ดูดูแท่งเทียนให้ออกก่อนอย่างน้อยๆเนี่ยแท่งสีเขียวแท่งสีแดงเนี่ยมันหมายความว่ายังไงนะคะ แล้วในหนึ่งแท่งเทียนเนี่ยเขาก็มีความหมาย เพราะว่าในหนึ่งแท่งเทียนเนี่ยจะมีทั้งราคาเปิดราคาปิด ราคาสูง ราคาโลอะไรแบบนี้ค่ะทุกคนมันมีตั้งสี่ step เลยนะในหนึ่งแท่งเทียนนะคะ ลองไปศึกษาดูและทรงกราฟบางครั้งเนี่ยการเข้าเก็งกำไรมันก็ไม่ใช่ว่า ดูแค่นี้เราเข้าไปซื้อได้เลย หรือว่าดูแค่นี้ใช้ indicator แล้วเข้าไปซื้อได้เลย บางครั้งเนี่ยมันก็ต้องบวกกับเงินทุนที่เป็นเงินเย็นนั่นแหละค่ะทุกคน รวมถึงราคาต้องได้จังหวะต้องได้นะคะ ทั้งสามข้อเนี่ยเหมียวคิดค้นกฎเหล็กของเหมียวมาเองเลยว่าทั้งสามข้อถ้าราคาไม่ได้ทุนไม่ได้จังหวะไม่ได้เหมียวจะไม่เข้าเด็ดขาด ถ้าไม่พร้อมกันทั้งสามข้อนี้นะคะ อันนี้แหละเหมียวก็เลยตั้งกฎเหล็กเอาไว้นะคะ แล้วก็ไปศึกษาทรงกราฟให้มากขึ้น ศึกษากราฟเทคนิคให้มากขึ้นนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะอ่านหนังสือศึกษาด้วยตัวเองนะคะ ดู YouTube ดูแบบว่าโดยส่วนใหญ่นะเหมียวจะดูแค่ หนึ่งถึงสอง คนที่เหมียวดูแล้วเหมียว get อ่ะเหมียวจะไม่ดูคนอื่น ถ้าดูคนอื่นแล้วมาดูกับคนนี้มันคนละสไตล์กันอะทุกคน ถ้าเราดูหลายๆคนมารวมกันอะ มันสับสน อ่ะเหมียวสับสนนะ คือไม่รู้จะเชื่อใคร ไม่รู้จะฟังใคร คนนั้นก็ว่าแบบนี้ คนนี้ก็ว่าแบบนี้ เหมียวก็เลยแบบไปเสาะแสวงหาคนที่เหมียวดูแล้ว อ่านแล้วเหมียวเข้าใจ เขาเข้าใจหรือว่าเป็นสไตล์การเทรดแบบเดียวกัน เราจะ get แล้วเราก็อยากจะเรียนรู้ อยากจะไปศึกษากับเขา ยิ่งนะคะ คนที่เหมียวไปศึกษาเนี่ย ไม่ใช่ว่าเหมียวดูคลิปเขาแค่รอบสองรอบนะ เหมียวดูแบบเป็นสิบสิบรอบอะกว่าเหมียวจะมาเอ่อเรียนรู้กับเขาได้กว่าจะ get กว่าจะเข้าใจอะค่ะทุกคน คือบางคนอาจจะแบบว่าเออสมองดีกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเหมียวอะคือเป็นคนเข้าใจยาก ถ้าไม่ get สัก เอ่อนิดนึงเนี่ยเหมียวก็ไปไม่ได้เลยนะคะ ต้อง get เท่านั้นนะคะทุกคน ถ้าไม่ get นี่คือไปไม่ได้จริงๆสำหรับทรงกราฟแล้วก็ตัวงบการเงินนะคะ อันนี้เหมียวไปศึกษามานะคะ ก็ถือว่าเขาให้ข้อมูลได้ดีแล้วก็ชัดเจนแล้วก็เข้าใจง่ายสำหรับมือใหม่นะคะ เนี่ยแหละเหมียวก็ได้ข้อมูลพวกนั้นนะคะ มาฝึกฝนด้วยตัวเอง มาทดลองด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็มาถ่ายทอดเป็นคลิปวิดีโอฝากทุกๆคนค่ะ เนี่ยแหละเราต้องลองเปิดใจศึกษาพฤติกรรมราคาหุ้นนะคะ ทรงกราฟแนวโน้มผลประกอบการธุรกิจนั้นๆก่อนที่เราจะไปลงทุนให้เข้าใจก่อน ใช่ ถ้าหากว่าเราเป็นสายเก็งกำไรหรือว่าสายเทคนิค บางคนอาจจะมองว่าผลประกอบการหรือว่างบการเงินมันไม่ค่อยเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ย ดูแค่ทรงกราฟเทรนก็ดูออกแล้ว แต่สำหรับเหมียวเหมียวบอกไว้เลยว่าเหมียวนะคะจะต้องศึกษาหุ้นแต่ละตัวก่อนที่จะไปลงทุนทุกครั้ง ไม่ว่าจะดูพื้นฐานธุรกิจ ดูทรงกราฟ ดูข่าว ดูผู้ถือหุ้น ดูการจ่ายเงินปันผลต่างๆนานาค่ะทุกคน คือเหมียวจะเอามาข้อมูลพวกนี้มาประกอบกันนะคะ แล้วค่อยหาทุนจังหวะราคา ค่อยหาจังหวะเข้าแบบนี้ค่ะทุกคน เพราะเหมียวเป็นคนทุนน้อยก็เลยต้องมีการเซฟเงินทุนของตัวเองให้มากนะคะ พยายามหาหุ้นที่อย่างที่บอกนะคะ เป็นหุ้นพื้นฐานที่มีปันผลพูดแทบทุกคลิปเลยนะคะ แล้วก็มาฝึกทำการบ้านทุกวันค่ะ แล้วการฝึกทำการบ้านทุกวันของเหมียวนะคะ ในแต่ละวันหลายคนอาจจะเบื่อเนาะแบบเออมันซ้ำซากจำเจ มีแต่หุ้นใหญ่ๆ หุ้นดัชนีเซ็ตห้าสิบ เซ็ตร้อย เซ็ต เอช ดี ไม่ไปไหนเลย ไม่มีหุ้นสวิงหุ้นแบบว่า เออเก็งกำไร day trade ได้อะไรเงี้ย มันไม่เหมาะกับเหมียวค่ะทุกคน มันไม่เหมาะกับเหมียวเลยเหมียวก็เลยไม่แบบว่าไปศึกษาพวกนั้นนะคะ และเหมียวเคยไปเทรดแล้วเหมียวติดกับดักพวกหุ้นปั่นหุ้นกระแสค่ะทุกคนมันติดดอยตรงนั้นแหละ คือเราเป็นมือใหม่เราเข้าไปซื้อตามข่าวตามกระแสตามที่เขาปั่นน่ะหุ้นอ่ะบอกไว้เลยว่าปั่นทุกตัวนะคะ อยู่ที่ว่าตัวไหนจะปั่นมากปั่นน้อย เพราะว่าเขาก็มีกฎอยู่ว่าถ้าราคาหุ้นตัวไหนวิ่งแบบเกินที่เขากำหนดเอาไว้อ่ะมันก็มันก็จะต้องติดอ่า ที หนึ่ง นะคะ ที หนึ่ง ที สอง ที สาม เหมียวทำคลิปสัญลักษณ์พวกนี้เอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะคะอ่ะถ้าหุ้นติด ที หนึ่ง ที สอง ที สาม เนี่ย เหมือนกับติดคุกอะทุกคน คือรายใหญ่เข้าไม่ได้มันเป็นบัญชี cash balance เท่านั้นที่จะไปเทรด ส่วนใหญ่นะคะ บัญชี cash balance ก็จะเป็นรายย่อยนะคะ มันก็มีแต่รายย่อยอะปั่นกันเองอะเงินทุนมันก็ไม่ได้แบบว่า volume มันก็ไม่ได้มีมากอะไรเงี้ยนี่ความคิดของเหมียวนะ ตัวไหนที่มันไม่ได้ติด ที หนึ่ง ก็คือเปิดเปิด open เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัญชีไหนก็สามารถเข้าได้รายใหญ่ต่างชาติอะไรเงี้ยเข้ามาเทรดได้มี volume เข้าอะไรเงี้ยมันก็ต้องศึกษาหลากหลายนะคะทุกคน ถ้าเราหา way ของตัวเองได้เราจะจับจุดได้เหมือนเหมียวอะเหมียวก็หา way ของตัวเองออกแล้วก็ตั้งกฎเหล็กไว้เลยว่าเวลานะคะจะเลือกหุ้นเนี่ยต้องดูแบบไหนเลือกหุ้นในดัชนีอะไรนะคะและที่สำคัญนะคะ เส้นกั้นความโลภนะคะทุกคนเส้นแนวรับแนวต้านของเหมียวเหมียวตีเอาไว้ประจำเลยว่าถ้าซื้อในช่วงต้นรอบราคาวิ่งขึ้นมาขนาดนี้ เส้นกั้นความโลภต้องขึ้นแล้วนะคะ take profit ปั๊บเลยค่ะทุกคนทีนี้นะคะข้อที่สามนะคะก็จะส่งผลไปที่ข้อที่สี่นะคะก็ประมาณว่าเข้าได้ในช่วงต้นรอบหุ้นซื้อหุ้นต้นรอบนี่แหละแต่ว่าทำไมถึงขาดทุนหรือว่าได้กำไรน้อย เพราะหนึ่งนะคะเราไม่มีเส้นกั้นความโลภนะคะทุกคนคือก็เส้นแนวต้านนั่นแหละหรือว่าจุดที่เราจะ take profit นั่นเองนะคะถ้าเป็นสายเก็งกำไรบอกไว้เลยว่าถ้าถึงจุดที่คุณจะต้อง take profit คุณก็ต้อง take นะเพราะอย่างที่บอกว่าหุ้นมันมีวัฏจักรมันมีรอบค่ะมันขึ้นได้มันก็ต้องร่วงได้เหมือนกันค่ะทุกคนไม่มีหุ้นตัวไหนนะที่เหมียวเคยศึกษามามันวิ่งอย่างเดียวไม่ร่วงลงมานะคะอยู่ที่ว่าจะร่วงมากหรือร่วงน้อยถ้าเราเข้าไปซื้อในช่วงท้ายรอบค่ะข่าวดีมานะกระแสมานะนี่ต้องระวังให้ดีราคามา volume กระชากขึ้นไปนะคะอันเนี้ยวิ่งขึ้นมาขนาดนี้เข้าได้ในช่วงต้นรอบไม่ take profit ไม่ได้แล้วนะทุกคนอยู่ที่ว่าจะ take มาก take น้อยบางคนบอกว่า take แล้วกลัวขายหมู take แล้วกลัวราคาวิ่งขึ้นไปอะไรเงี้ยขายหมูแล้วไงอ่ะทุกคนอ่ะขายหมูแล้วไงอ่ะเหมียวไม่ได้แคร์นะเพราะเหมียวอ่ะถือว่าเหมียวขายแล้วเหมียวได้กำไรไงได้กำไรตามแผนที่ตัวเองวางเอาไว้อ่ะทีเนี้ยการขายหมูในรอบต่อไปเราก็ค่อยมาตั้งเป็นข้อผิดพลาดของเราเอาไว้ว่าหุ้นตัวเนี้ยเราเคยเข้าในราคานี้พอราคามันวิ่งขึ้นมาโซนเนี้ยเราอาจจะทยอย take profit ก็ได้นะถ้ากลัวขายหมูอย่างที่บอกทุกคลิปนะคะอาจจะทยอย take profit สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทิ้งติ่งไว้สักประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่เสียหายนี่ถ้าเขาจะวิ่งต่อแบบนี้นะคะ ค่อยๆฝึกตามลำดับตามลำดับแบบนี้ค่ะทุกคน ถ้าเราเข้าปุ๊บอยากจะได้กำไรปั๊บตุ้มทีเดียวเลยเนี่ย นั่นแหละค่ะ เจ๊งจริงๆนะคะทุกคน อันนี้คือความคิดของเหมียวเคยเป็นแบบนี้มาแล้ว ฉันซื้อหุ้นราคาเนี้ย ฉันเข้าได้ในราคานี้ พอหุ้นวิ่งฉันต้องได้กำไรเป็นกอบเป็นกำแน่ๆ แต่นะคะ โชคชะตาในตลาดหุ้นมันไม่ได้เข้าข้างเราแบบนี้เสมอไปค่ะทุกคน ฉะนั้นนะคะ สายเก็งกำไรอย่าลืมนะคะ เจอนะคะ เส้นกั้นความโลภนะคะ หรือว่าเจอกำไรทิพย์แล้วอย่าลืมทยอย take profit กำไรจริงออกมา เป็นเงิน เป็นเงินสดอ่ะ เป็นกำไรที่ ที่เราเอาเงินทุนของเราไปลงอ่ะ รอมาตั้งนานอ่ะ แล้วได้กำไรแล้ว กำไรแบบอยู่ตรงหน้าแล้วอ่ะ ไม่เข้าไปหยิบ ไม่เข้าไปคว้าออกมาเป็นเงินสดหรอคะ อะไรแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วมันจะขึ้นคำถามที่ว่ารู้งี้ นั่นแหละ รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้นะคะทุกคน อ่ะ อันนี้นะคะ เหมียวเจอมาแล้วค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือว่าเล่นหุ้นไม่มี volume ค่ะทุกคน บางคนนะคะ เห็นว่าหุ้นพื้นฐานดีๆตัวเนี้ย ราคามันร่วงลงมาลึกๆแล้วอ่ะ เราเข้าไปซื้อแต่ไม่ได้เช็ค volume นะคะ อาจจะมีแค่เม่าหรือว่าอาจจะมีแค่รายย่อยนะคะ ซื้อขายกันอ่ะ บางครั้งเนี่ยต้องสังเกต volume ด้วยนะ ฝั่ง bid ฝั่ง offer ด้วยนะคะ มันเป็นเทคนิคจริงๆนะ ตัวเนี้ยเหมียวก็อยากจะไปศึกษาให้ละเอียดชัดเจนด้วยเหมือนกันค่ะ เวลาสังเกตตัว bid เป็นยังไง offer เป็นยังไงอะไรเงี้ยเหมียวก็ยังไม่ได้เก่งนะ เดี๋ยวเหมียวจะไปศึกษาเพิ่มเติมค่ะ เหมียวก็ชอบเหมือนกัน อ่ะเนี่ยแหละ ถ้าเราชอบนะคะ มันก็จะทำให้เราอ่ะไปศึกษาเรื่อยๆ ฝึกฝนไปเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเก่งขึ้นเองนะคะ เราไม่ไม่มีใครที่จะเข้ามาปีสองปีแล้วเก่งเลย แล้วได้กำไรเลยนะคะ บางคนมันก็ต้องใช้เวลาค่ะทุกคน บางครั้งนะคะ คิดใน worst case เลยนะคะ รายใหญ่หรือว่าเจ้ามือเนี่ยเขาอ่านเกมรายย่อยออกนะคะ อ่า แบบนี้ค่ะทุกคน บางครั้งเนี่ย เอ่อ การเทรดหุ้นการเล่นหุ้นมันก็เล่นกับจิตวิทยาของคนเหมือนกันค่ะ บางคนโลภมาก <laughs> บางคนโลภน้อยนะ เหมียวก็ยอมรับว่าตอนเข้ามาแรกๆนี่ก็โลภมากเหมือนกันค่ะ แต่หลังๆนี่คือไม่เอาดีกว่านะคะ รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ โลภน้อยลงมาดีกว่า เส้นกั้นความโลภตีไว้เลยค่ะ นี่แหละเขาอ่านเกมเราออกค่ะทุกคน ฉะนั้นนะคะ ถ้าเราเจอกำไรทิพย์แล้วไม่ take profit กำไรจริงเนี่ยแหละ เราจะเสียเปรียบเจ้ามือหรือว่ารายใหญ่ค่ะ อ่ะ แบบนี้นะคะ ลองคิดดู ลองคิดเล่นๆก็ได้ค่ะทุกคน ถ้าเขาอ่านเกมเราออกแล้วเนี่ย เขาก็ลากเราขึ้นไปเชือดไง ยิ่งตอนที่ เอ็กซ์ ดี จะขึ้นเนี่ยแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเจ้ามือรายใหญ่ นักลงทุน นักเก็งกำไรต่างๆเนี่ย ลากราคาขึ้นไปค่ะ ขึ้นไปเชือดนะคะ พอ เอ็กซ์ ดี ขึ้นปุ๊บ โดนเทร่วงลงมาค่ะ แต่ไม่ใช่ ทุกหุ้นทุกตัวเสมอไปนะคะ แต่ส่วนใหญ่ที่เดี่ยวเจอมามักจะเป็นแบบนี้ค่ะ ราคาลากขึ้นไปเชือดแล้วก็โดนเทร่วงลงมานะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมศึกษาดู volume ด้วยนะคะ บางครั้งนะคะ ราคาหุ้นจะวิ่งได้เนี่ยก็ต้องพึ่งนะคะ volume นะคะโมเมนตัมขยับดีขึ้นมาหรือเปล่าข่าวเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ มันก็มีหลากหลายปัจจัยนะคะที่จะทำให้ราคาหุ้นมันวิ่งขึ้นได้เหมือนกันค่ะ หรือบางครั้งเนี่ยค่อยๆลากค่อยๆลากนะคะ แล้วพอลากขึ้นมา ถึงจุดที่เขาจะเชื่อแล้วเขาก็ค่อยๆล่วงค่อยๆล่วงให้เราเข้าใจว่าเอ๊ะมันแค่ย่อแหละมันแค่ย่อแหละเดี๋ยวมันก็วิ่งต่ออะไรแบบนี้ค่ะทุกคนคือต้องต้องต้องศึกษาไปเรื่อยๆค่ะซึ่งตรงเนี้ยตรงจุดเนี้ยเหมียวก็ไม่ได้เก่งมากนะแต่เหมียวพยายามจุดสังเกตดูนะคะนี่แหละพฤติกรรมราคาหุ้นรวมถึงทรงกราฟแนวโน้มค่ะสำคัญมากๆนะคะและก่อนจบคลิปนะคะอยากจะทิ้งท้ายฝากทุกๆคนไว้ว่าอย่าคิดเอารายได้หุ้นนะคะมาเป็นรายได้หลักหรือว่ารายได้สำรองสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันเด็ดขาดค่ะทุกคนเหมียวเคยคิดแบบนี้แล้วนะคะมันทำให้เรานะคะเทรดหุ้นไม่มีความสุขค่ะแล้วมันก็จะส่งผลให้กับเราไม่อยากจะไปศึกษาหุ้นเลยนะคะและก็ที่สำคัญค่ะมันจะเป็นคอนเทนต์ต่อเนื่องจาก อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ถัดไปค่ะค่ะแล้วสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากทุกคนค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวในการทำคลิป อี พี ต่อๆไปด้วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ